สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนี่นะคะมาส่องกบน้อยค่ะ นี่นะคะ มันแอบซ่อนอยู่ค่ะ กบตัวน้อยๆนะคะ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาค่ะ เราก็จะหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินี่แหละค่ะ หาหอยหาปูหากบน้อยเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะโอ้ยได้ยินแม่ดาได้ยินเสียงมัน วิ่ง เจียวเจ้าเจียวเจ้าอยู่นะคะลงน้ำเนาะ แต่มาวันนี้ไม่มีเลยแม่ดาตั้งใจว่าจะมาหากบน้อย แต่เขาคงมาหาก่อนแล้วแหละ นี่อันนี้ก็มีรอยมุดอยู่นะคะนี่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  มีรอยมุดดินอยู่ค่ะ นี่ไงเจอแล้ว เจออีกแล้วค่ะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งค่ะนี่ มุดดินอยู่นี่ อ้าวไปซะแล้ว เขาคงมาหาก่อนแม่ดาแล้วนี่เห็นแต่รอย เห็นแต่รอยเท้าน้ำขุ่นๆอยู่เลย เราก็หาทั้งกบน้อยหาทั้งปูนะคะ ป๊าดนี่ตัวใหญ่แท้ ปูนานะคะ สิได้เต็มของแล้วค่ะมื้อนี้ โอ้ปู สิได้เต็มของแล้ว อันนี้ก็รูมันนะคะเนี่ยโอ้โห ลึกมากเลยค่ะ นี่นะคะมันเจาะรูน้ำมันถึงรั่วลงไปข้างล่าง เพราะรูปูนี่แหละ น้ำมันถึงรั่ว มีอะไรหลบซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะน้ำขุ่นๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะ อ๋อปูค่ะ ปูตัวเล็กๆนะคะกำลังเจาะรู เพราะว่าน้ำมันแห้งเนาะ น้ำมันแห้งมันก็จะขุดรู เจอแมงดาอีกแล้วนะคะ โอ้ยนี่ลูกของมันค่ะลูกของแมงดาเนาะ เจอปูตัวใหญ่อีกแล้วค่ะ นี่นะคะตัวใหญ่ๆ ปูตัวใหญ่ๆ ป๊าดที่โถ ตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่กล้ามใหญ่ เอา ป้านี่ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันเด้อค่ะ ของอีหยังข่อยคือทะลุแล้ว ป้าพี่น้องปูข่อยเต็มของแล้วพุ่น ใส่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 เบิ่งดู อุ้ยอุ้ยแมงดาขึ้นมา ปูข่อยเต็มของแล้ว มีอีกตัวหนึงนี่ค่ะ พามาส่องปูนะคะ ปูข่อยก็เต็มเต็มของเนาะ นี่ค่ะโอ๊ย อุ้ยมันหนีบมือ นี่ก็ตัวเล็ก กบหน่อยเฮาเขาละมาเอาหมดแล้วเนาะกบหน่อยเฮาเนาะ นี่มีแต่รอยเท้าเดินใหม่ๆเลย หากบน้อย เขาหลุดมาหากรแม่ดาแล้ว นี่นะคะท้องนาน้ำแห้งเนาะ ดูค่ะแมลงปอบินสูงมากเลยค่ะอยู่ท้องฟ้าเลยนะคะแมลงปอ ฝนท่าทางจะอีกนานกว่าจะตกเนาะ เพราะว่าดูท้องฟ้าแจ่มใสแมลงปอบินสูงมากค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะลมพัดวอยๆแบบนี้นะคะฝนคงจะไม่ตก แม่ดาจะต้องได้มาสูบน้ำใส่นาอีกแล้วนะคะนี่ ลงลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะ สูบดำแล้วก็ต้องมาสูบใส่อีกนะคะเพราะว่าดินแห้งดินแตกหมดแล้วนะคะ น้ำแห้งขอดหมดเลยนี่ข้าวยังไม่ได้ตั้งกอเลย ดินแตกเป็นละแหงแล้วค่ะ ดูลมพัดโวยๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่ฝนจะตกเนาะ นี่นะคะเขาเรียกว่านาโคกเนาะ ถ้าฝนไม่ตกก็จะไม่มีน้ำนะคะ แต่ข้าวกำลังจะสวยงามนะคะลมพัดวอยๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ